สวัสดีจ้า สมุนไพรในครัวเรือนเนาะ ยาแก้ไอ มีหยังแหน่ ตำกระเทียมพริกไทย อันนี้ขิง กระเทียมตำใส่กันกับพริกไทยเนาะพี่น้อง พริกไทยดำแฮงดีหลาย อันนี้ตะไคร้ หัวสิงไค ภาษาอีสานเอิ้นหัวสิงไค นี่ตะไคร้ อันนี้ใบเตย แล้วก็บักนาว อยากใส่สองลูกก็ได้เด้อพี่น้อง อันนี้ใส่ลูกเดียว พอต้มจักหน่อย เปลือกลวกๆ หน่อยๆ เอาน้ำเปลือกขมนิดๆ ออกมาแล้ว เอาถิ่มได้พี่น้อง ปล่อยไว้ 2 นาทีคือเอาถิ่มเลย ถ้าขมไปกว่าหั้นมันกินยากเนาะ รับประทานยาก นี่ล่ะพี่น้อง สูตรยาแก้ไอในครัวเรือน ง่ายๆ ตะไคร้ พริกไทย ขิง กระเทียม ดีปลี ลืมตั๋ว ดีปลี ดีปลีสุกตากแห้งไว้พี่น้อง ผู้ใดมีดีปลี ตำให้ละเอียดนำกันกับพริกไทยกระเทียมลงเลยพี่น้อง ต้ม ใบเตยสุกก็ใช้ได้พี่น้อง ให้มันบ่เขียวปานนี้ เอาอีกจักหน่อยเนาะ แล้วก็ใช้ได้เลย เอามาดื่ม แก้ไอ คัดจมูกได้ สมุนไพรอยู่ในครัวเรือนเฮาพี่น้อง ง่ายๆ ตอนนี้เป็นหวัด แล้วก็บ่ได้โอกาสได้ไอ เพราะว่าฮู้จักว่าพอเป็นหวัดเป็นไข้ หลังที่เป็นไข้แล้วมันสิไอเนาะ ก็ต้องเอาตัวนี้ล่ะพี่น้องมาเฮ็ดกิน ก็เลยบ่ได้ไอ อาการคัดจมูกก็แก้ได้พี่น้อง นี่ล่ะ สมุนไพรอยู่ในครัวเรือนเฮาพี่น้อง จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้าเบิ่งเข้าชมเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากหวัด ฝนใหม่ฟ้าใหม่ อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลเจ้าของดีๆ เด้อจ้าเด้อ ฝากไว้ สมุนไพรในครัวเรือนจ้า แก้หวัดแก้ไอจ้า